แบบไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการอดได้ตุ๊กตาน้องไมเมโลดี้จากโอนิซังหรอก เรื่องอะไรก็ไม่สำคัญ คือตอนนี้พี่มอลลี่ก็พยายามแถมเรซินให้กับเด็กๆใช่ไหมแบบว่าเออเอาไปเล่นนะลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยโอนิซังอ่ะเขาเกิดฉุนพี่มอลลี่ขึ้นมาที่พี่มอลลี่แบบไปยุ่งกับเขาในเรื่องของ การที่แบบ น้องๆชอบมาถามเกี่ยวกับ ว่าโอนิซังจะชอบไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยโอนิซังชอบผู้หญิงแบบไหนอะไรเงี้ยพี่มอลลี่พยายามเล่าในไลฟ์แล้วนะเผื่อแบบเข้ามาเผือกอ่ะ ก็พยายามช่วย ช่วยแบบว่าเออเขาจะชอบแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแต่บอกแล้วว่าเขาอะชอบผู้หญิงน่ารัก ต้องสวยน่ารักอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ทำศัลยกรรมอ่ะ ก็เขาบอกพี่มอลลี่เองอืม อืม แล้วก็เกิดแบบว่ามออะไปยุ่งกับพื้นที่ส่วนตัวของเขามากเนี่ย น้องว่ามอจะสวยไหมพี่มอลลี่จะสวยไหมเขาก็อาจจะแบบตัดค่าขนมพี่มอลลี่ก็ได้ อาจจะ แบบเออมอลลี่ยุ่งมากเกินไปนะ อะไรเงี้ยหักค่าขนมแม่งเยยอะไรเงี้ยครับ เพราะงั้นนะพี่จะไม่เสี่ยงตัวเองเว้ยเพราะพี่กำลังเทรดคิตตี้ออกของโอนิซังครับ แล้วก็กำลังคิดว่าจะวางแผนว่าจะเอาน้องไมเมเข้ามาเพิ่มยังไงอยู่ นะคือเทรดรุ่นกันนะ คือพี่มอลลี่ก็ทำบุญไปเยอะนะพี่มอลลี่พูดจริงพี่ขายตุ๊กตา ในราคาที่ถูกๆไปเยอะนะเพราะว่าอยากจะให้คนคนหนึ่งอะได้ตั้งบริษัทหรือว่าได้ เติบโตขึ้นอืมช่วยไปหลายคนเลยแหละ แต่เขากลับมองไปว่าอืมมันอาจจะขายยากหรือเปล่าแต่มันขึ้นอยู่กับว่าพรีเซนเตอร์อ่ะเขาเรียกว่า ประธานสมาคมหน่อมแนมหรือว่าปัญญาอ่อนน่ารักแค่ไหนเว้ยมันถึงจะขายได้ แบบ ในราคาที่มันน่ารักหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะลองไปลุยกันเองแต่ความน่ารักอะสำคัญ กับการแบบหาสปอนเซอร์เว้ย พยายามนั่นนะพยายามช่วยแล้วอะช่วยได้แค่นี้แหละเพราะว่าอยากได้บุญไงจะเอาบุญมาทำไอ้นี่ อย่ามาทำให้แบบเราแบบ เป็นประธานสมาคมปัญญาอ่อนที่แบบตั้งเองอะไรเงี้ยปัญญาอ่อนเลือกสิบอกให้เลือกเลือกหรือยังเราเลือกเบอร์สองเลือกมิมอรี่อืมเป็นประธานได้แล้ว อย่าไปเลือกเราโอนิซังเลยเขาดุนะคะ ให้เขาไม่ใส่แอปเขาก็ไม่ใส่แล้วนะเว้ยไม่ใส่เทียดอก แต่ใส่อีกตัวหนึ่งไม่รู้ชื่ออะไร อืมทำมันให้ทำอะไรก็ทำ แต่ว่าเราโอนิซังชอบผู้หญิงสวยค่ะ น่ารักเขามองใครเขารักใคร ก็คือคนนั้นน่ารักนั่นแหละถูกใจเขาแค่นั้นแหละ